สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ได้ไปซื้ออิหยังก็ไปซื้อรถไถน้อยมามื้อนี้ สิมาเฮ็ดอันสวน สิมาไถสวน นี่นะ เพิ่งไปซื้อมาใหม่ๆ เพิ่งไปซื้อมามื้อนี้เด้ เบิ่งสวนข่อยก็ใหญ่ๆ แล้วเบิ่งไง สวนผักข่อยนะ ข่อยปลูกได้หลายอย่างอยู่เด้ในวินเทอร์นะ นั่นพี่น้อง คุณสามีเฮ็ดอันนั้นให้ ไถอันการ์เด้นให้ เพิ่งไปซื้อมาสดร้อนๆ นี่นะ เดี๋ยวเห็นบ่ เห็นบ่ มันคือมืดแท้ เอาตัดหัวผัวออกบาดนี้ ส่ำนี้เนาะ โอเค เห็นแล้วบาดนี้ ว้าว โอ้ย คักอยู่เด้พี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆ ปะ
Yeah, the big sticks are gonna end up, they're so wet, they're just wrapping up in there.
Yeah, I need to take it out, yeah.
Dang. I was hoping to make those compost.
I don't think it's powerful enough. That's what it is. เอา มันก็เป็นผมอยู่หม่องเดียวแหละพี่น้อง มาที่นี่
That thing's not bad.
แล้วแล้วพี่น้อง สามีสิเอาอันนั้นไปไว้บาดนี้นะ สวน ไถหดสวนผักข่อยก็ได้ออกมาส่ำนี้แหละพี่น้อง อีหลายตดติ
Excuse me.
โอ้ you excuse นี่ You excuse อีหลาย อีหลายปล่อยลมพี่น้อง Excuse me เพิ่นว่า แล้วแล้วพี่น้อง สวนผักก็ได้ออกมาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวบัดนี้ ก่อนอีกเดือนหน้าคือสิไถอีกเทื่อหนึ่ง ก็คือสิปลูกผักได้ละบัดนี้ มื้อนี้ก็
Cut those old raspberries down?
เนาะ I don't know.
I think they'll regrow. Don't they regrow from the ground?
We have to cut it.
Yeah, we need to get rid of the old ones. Yep.
แล้วมื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดแวะเข้ามาก็ ถ้าผู้ใดแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้เด้อ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Wondering about that.